ครับ ซ้อนบล็อกอะโวคาโดครับผม ครับแล้วก็เอามาซ้อนใส่นี่ไว้เดี๋ยวสิมีรถ หกล้อบ่ครับมาเอาหกสิบหกล้อสิบล้อล่ะ นั่นแหละครับเออไปสิสอนแล้วนะครับ พันธุ์นี้สิแพงแหน่ครับไอ้ อยู่นี่เขาเอิ้นพันธุ์อาร์ตครับแต่บ้านเราเขาสิเอิ้นไอ้พันธุ์แฮด
ต้องดึงหางขึ้นอีก
คือกันเป๊ะเลยล่ะครับ
หางข้างอีก มันต้องดึงหางข้างอีก
เบิดแล้วบ่
ต้องดึงเกียร์เนี่ยขึ้นอีกแล้วก็มีคันเร่งค้างไว้ถอยเกียร์สามหมดเลยมันอื้อตลอดอ่ะมันยังไง มันยังมัน เยอะเลย
YouTube อัปอัปโหลด YouTube บ่ละไว้
כמה box אתם?
หนูอยู่เดียวเราไป
או, אני צריך יודע כמה box מיכלסון, כמה box.
ไล่สิบเดียว
เก็บเบิดมื้อครับมื้อนี้
ย้อนมีตะกิ้ว
ครับกำลังขึ้นละ ได้ยี่จักว่าพูดได้ยี่สิบห้าบอกว่าครับประมาณนี้แหละเอาซั่นมื้อนี้เบิดมื้อครับเมื่อย ผู้เก็บอยู่ข้างล่างก็เก็บครับผู้ขึ้นรถกระเช้าครับ อยู่เทิงรถกระเช้าจั่งซี้บ่ได้ลงจากรถเลยครับเบิดมื้อครับพักเที่ยงแล้วก็เลิกงานเทื่อเดียวครับสิได้ลง อยู่ข้างล่างนี่สิได้พักไว้ในตัวครับย่างเก็บเอารถไถนะครับแทรกเตอร์ตักบล็อกตาม แต่คนอยู่เทิงรถไอ้กระเช้าอะครับมันสิบ่มีเวลาลงลงรถ
นี่เรามากี่บล็อก บล็อกเต็มผมว่ามาเอกบล็อกตอนเนี้ยที่ที่บล็อกเต็มเอามาตอนนี้เอามากี่บล็อก
นี่เอามา หนึ่ง สอง คิดว่าน่าจะสอง ใช่ <laughs> เรียบร้อยครับ
הכל, הכל עשרים ושש, נכון?
รอเราไปมาเช็คครับว่าได้จักบล็อก